ช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆคุณครูที่จะช่วยกันทำความสะอาดเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่หนักมากยิ่งกว่าตอนน้ำท่วมเลยค่ะเพราะมันขาดแคลนหลายอย่างนะคะอุปกรณ์ในการทำความสะอาดแล้วก็น้ำตอนนี้ค่ะ
เสื้อผ้าเด็กข้างในเนี่ยไม่ได้ละเป็นขี้โคลนหมด เพราะว่าในโรงอาหารเนี่ยถึงเอวเข้ามาในนี้ต้องใช้เรืออย่างเดียว
ชื่อสุพรรณีสารมโนนะคะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคริสเตียนไพศาลศาสตร์ค่ะ โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนเอกชนการกุศลนะคะเราก็รับเด็กสำหรับเด็กที่ด้อยโอกาสขาดโอกาสเรารับ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเด็กเรียนฟรีนะคะตอนนี้เรามีเด็กนักเรียนประมาณ250คนตั้งแต่อนุบาลถึงม.3 ค่ะ ส่วนมากจะเป็นเด็กชาติพันธุ์ค่ะนะคะมีประมาณ5เผ่า6เผ่าประมาณนี้ค่ะหลายชนเผ่าที่มาอยู่รวมกันค่ะผู้ปกครองก็จะมาส่งแล้วก็ปิดเทอมก็จะมารับกลับ ก็บางคนก็จะมีเด็กที่ ไม่มีครอบครัวนะไม่มีพ่อแม่ก็จะเอามาฝากไว้ที่นี่ พอดีเราได้รับแจ้งจาก ทางผู้ใหญ่บ้านว่าจะมีน้ำเข้ามาซึ่งเราในหอพักเรามีเตียง2ชั้นเนาะแล้วก็เสื้อผ้าขึ้นไปไว้ที่เตียงชั้น2นะก็ให้เด็กนอนชั้น2แต่พอตอนเย็นเราก็ขึ้นมาเข้าไปในหอพักแล้วก็ท่วมขึ้นมาถึงขาถึงเอวเนี่ยเราก็เลยอพยพนักเรียนในหอทั้งหมด ตอนนั้นเหลืออยู่60คนเนาะเข้าไปอยู่ที่อาคารเรียนชั้น2ค่ะ ก็น้ำก็ท่วมขึ้นมาเรื่อยๆค่ะน้ำมาเชี่ยวแล้วก็แรงมากพอมันขึ้นมาแค่หัวเข่าเราก็เอาเด็กขึ้นไปก่อนแล้วก็จะมีอาหารน้ำดื่มโดยมูลนิธิ CCF นะคะเขาก็จะเอาใส่เรือเข้ามาส่งให้เด็กๆอะค่ะเด็กๆบางคนตื่นเต้นค่ะจริงๆแล้วเด็กไม่ค่อยกลัวน้ำเพราะเขาตื่นเต้นครั้งแรกในชีวิตเนาะแต่ว่าเราก็ต้อง save เขาอะค่ะไม่ให้เขาลงไปเล่นน้ำแล้วก็เราแต่ละหอเราก็มีหอหญิงหอชายมีพี่เลี้ยงช่วยดูแลอีกช่วงที่น้ำท่วมอะจะมีผู้ปกครองบางท่านที่สะดวกมารับเขาก็รับกลับด้วยความเป็นห่วงลูกแต่บางคนไม่สะดวกก็จะอยู่กับเราเราก็ดูแลให้ค่ะ
นี่จะเป็นที่เหมือนคลองชนให้ชาวบ้านนะคะใช้น้ำ
ประมาณ3วัน3วันก็ค่อยๆค่อยๆแห้งลง แต่ปัญหาของเราก็คือแต่ละห้องเรียนนะน้ำท่วมในหอพักในโรงอาหารก็จะมีขี้โคลนเต็มไปหมดเนี่ยค่ะอาคารเรียนของเราค่ะประตูนะแล้วก็โต๊ะเก้าอี้ค่ะแล้วก็โต๊ะครูนี่ก็จะพังหมดเลยนะคะแล้วก็จะมีส่วนของคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ค่ะเด็กๆที่เราขอเด็กโตกลับเข้ามาก่อนนะคะเพื่อที่จะมาช่วยเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดในส่วนของหอพักโรงอาหารแล้วก็อาคารเรียนต่างๆค่ะโดยบางส่วนก็คุณครูก็เข้ามาช่วยกันนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆคุณครูที่จะช่วยกันทำความสะอาดเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่หนักมากยิ่งกว่าตอนน้ำท่วมเลยค่ะเพราะมันขาดแคลนหลายอย่างนะคะอุปกรณ์ในการทำความสะอาดแล้วก็น้ำ ตอนนี้ค่ะเราก็มีแผนที่จะรับมือเพียงแต่ว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนเอกชนการกุศลเนาะแล้วเราไม่ได้มีงบประมาณมากมายที่จะมาดำเนินการในส่วนของเด็กๆเนี่ยเราดูแลได้ถือว่าดีมากนะดูแลเด็กไม่ให้ได้รับอันตรายไม่มีอุบัติเหตุเพียงแต่ว่าในส่วนของโรงเรียนอาคารสถานที่เนี่ย เราก็ต้องจัดการไปตามที่สมควรเนาะตามสภาพหน้างานเพราะว่าเราไม่ได้มีงบประมาณในส่วนที่จะมาทำอะไรให้มันมากกว่านี้ค่ะ แต่เราก็เซฟชีวิตของคนได้เราก็โอเคค่ะ